สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังรายการท่องโลกกว้างกับภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ดรอิศราคงมี ก็เป็นผู้ดำเนินรายการและก็กลับมาทำหน้าที่ดำเนินรายการอีกครั้งนะครับ เอ่อคราวที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ฟังติดตามแล้วก็ยังฟังกันอยู่นะ เราผมเนี่ยพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อคำถามที่เราพบบ่อย นะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะไม่ไม่พาท่านผู้ผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยไป ไปไหนแล้วนะก็เราก็จะ อยู่แล้วก็ตอบคำถามเหมือนอยู่ในสตูดิโอนะก็มีผู้สนใจเนี่ยถามคำถามมานะสองสามท่านนะครับ ก็ตอบไปแล้วนะก็เดี๋ยว ในลักษณะแบบนั้นเนี่ยเราก็จะมีอีกนะครับ เดี๋ยวรอให้ท่านผู้ฟังทางบ้านเนี่ยเขียน อีเมลเขียนคอมเมนต์อะไรเนี่ยถามมานะอาจารย์ก็จะตอบให้นะครับ ตอนนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยเรา จะพูดเกี่ยวกับอะไร เนาะก็ต้องย้อนกลับไปในช่วง อี พี แรกๆเนาะผมจะพูดถึงว่าตอนที่ ที่ท่องโลกกว้างของคนที่ยังไม่ค่อยรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือผมนี่แหละนะในตอนที่ยังเป็นวัย teenage teenage ก็เป็นวัยรุ่น นะก็ ทำไมมันเป็น teenage แล้วเป็นวัยรุ่น เพราะว่าถ้าเกิดเรานับดีๆนะครับ หลักการเนี่ยในอเมริกาเนี่ยหรือในภาษาอังกฤษเนี่ยโทษที ก็เขาก็จะ teenage เนี่ยนะครับ ก็จะดูว่าเลขที่ เขียนออกมาเนี่ยมันมี teen นะ อยู่ประกบอยู่เนี่ยอยู่ช่วงไหน มันก็เป็นเลข ช่วงนั้น พูดง่ายๆยกตัวอย่างนะให้พูดเคลียร์เลย ก็คือว่าอย่างเช่นสมมุติคนอายุสิบเอ็ดเนี่ยสิบเอ็ดปีภาษาอังกฤษก็คือ eleven ใช่ไหม ก็ก็ยังไม่ได้อยู่ในช่วงวัย teen นะครับ คุณจะก้าวเข้าสู่วัย teen ก็คือช่วงอายุสิบ สิบสามเนาะ เพราะว่า eleven สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ twelve ก็คือ สิบสอง เวลาเราบอก twelve years old ยังไม่มี teen ใช่ไหมแต่พอเรา สิบสาม ปุ๊บเนี่ยเราเป็น thirteen years old fourteen years old ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงอายุ สิบเก้า นะครับ nineteen เนาะ เออ ก็จะเป็นยังอยู่ในเขาเรียกว่าช่วงวัยรุ่น พอคุณ อายุ ยี่สิบ ขึ้นไป สักระยะหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกคุณไม่ได้เป็น teenage แล้วนะ เออคุณเป็น young adult นะครับ ก็แบบเหมือนเหมือนผู้ใหญ่วัยวัยเริ่มต้นอะไรเงี้ย ถ้าเกิด เราแปลเป็นภาษา ง่ายๆเนาะ แล้ววันนี้ ผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะใช้เวลาไป สองสาม นาทีคุยอะไรก็ไม่รู้อาจารย์นี่ นะก็พอดีช่วงนี้นะ มันก็ตรงกับช่วงที่มหาวิทยาลัยในเปิดเทอมเนาะเราก็นึกถึงวันแรก ที่เรามาเรียนหนังสือวันแรกที่เรามาสถานที่ใหม่ๆ เปลี่ยนชีวิตใหม่นะครับมามหาลัยเนี่ยหลายคนปีหนึ่งก็มาสัมผัสชีวิตมหาลัยครั้งแรกนะครับแล้วนิสิตปีสอง ก็เจอสถานการณ์ช่วงโควิดก็ยังไม่ได้มามหาลัยแล้วก็ช่วงนี้ก็พอมหาลัยเปิดนะครับก็มาเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกัน นะก็มาพร้อมๆกับน้องปีหนึ่ง เนาะ ส่วน ปีปีสามนะอาจารย์ก็สอนปีสามนี่ก็ก็งงๆเหมือนกันเพราะว่าตอนช่วงโควิดมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนิสิตปีสามปีนี้เนี่ยก็ยังเป็นปีหนึ่งที่อยู่ในเทอมแรกแล้วก็ พอขึ้นเทอมที่สองก็ไม่ได้มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันใหม่หมดเลยส่วนปีสี่ที่มีประสบการณ์ อยู่ในมหาลัยสักสองปีหรือปีครึ่งเนี่ยนะครับก็ อยู่ไม่ทันไรเดี๋ยวก็ต้องไปฝึกงานแล้วนะเออ ไป train แล้ว train เออนิสิตฝึกงานแล้วก็ trainee นะครับ วันนี้ก็ผมจะมาพูดถึงว่า เราไป เรียนครั้งแรกในสถานที่ใหม่ๆเหมือนมันก็นึกถึงผมตอนที่ไปที่สหรัฐอเมริกาเราก็ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเนาะ แล้วก็ไปโรงเรียนมัธยมครั้งแรกเนี่ย มันรู้สึกยังไงมัน มันมันมีความ อะไรอยู่ภายในไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับภาษาก็ยังไม่ได้เต็มที่นะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยเราไปถึงเนี่ย ก็ เอ่อประมาณเดือน สิงหาเนาะแล้วก็ เอ่อภาษาก็คุยอยู่กับที่บ้านสักเดือนกว่าๆเนี่ยแล้วก็ต้องไปโรงเรียนแล้วภาษาก็ไม่ได้ฝึกอะไรนะก็ ก็มีเท่าที่มีก็แต่ก็ดีขึ้นนะ อย่างสิ่งแรกที่ที่เราจะต้องสัมผัสเลยเหมือนในหนังเลยก็คือเราต้องขึ้น school bus นะครับ school bus ก็คือรถของโรงเรียนถ้าเกิดคุณดูหนังอเมริกาคุณจะเห็นมันสีเหลืองๆนี่แหละ เนาะขึ้นไปคุณก็คุณก็จะ แปลกหน้าเขาจะมารับคุณหน้าบ้านเนาะเออแล้วเขาก็ แล้วก็ยังไงอ่ะขึ้นไปเจอใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดแล้วเราก็ไม่มี พี่น้องผองเพื่อนที่จะแบบแนะนำอะไรเราเลยพ่อแม่หรือ host family host family ก็คือเอ่อบ้านที่เขาดูแลเราเนี่ยครอบครัวที่เขาดูแลเรา เปรียบเสมือนดังครอบครัวที่คุณจะยึดเหนี่ยวได้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ขึ้นรถตามมาด้วยนะครับเพราะว่า บน รถ รับส่งนักเรียนเนี่ยของโรงเรียนคันสีเหลืองๆเนี่ยเขาก็มีแต่เด็ก นะก็นั่งไปแล้วก็จะงงไป เงียบๆไปเรื่อยๆ ก็ ยิ่งยิ่งเป็นฝรั่งที่อยู่ตามบ้านนอกหรือเราจะเรียกว่า country side นะในอเมริกาเนี่ยอยู่ตามเอ่อเมืองที่มัน ห่างๆตัวเมืองหน่อยห่างจาก city นะครับ ผมจะติดอังกฤษนิดนึงนะถ้าถ้าในตัวเมืองอเมริกาเนี่ยเราจะเรียกว่า downtown นะครับแต่ถ้าเป็น ระบบอังกฤษเขาจะเรียกว่า city center อันนี้ที่ไกลๆอย่างอย่างในอเมริกาก็เป็น countryside นะก็ เขาก็เห็นเราเนี่ยเป็นคนเอเชียเนี่ยมันก็มันก็แปลกประหลาดพอแล้วเป็น strangers strangers แปลว่าคนแปลกหน้า นะ เขาก็เขาก็มันก็มีบางคนที่เป็นมิตรนะครับเป็น friend เนาะเป็นมิตรบางคนก็ดูที่จะแบบเหมือน ไม่อยากจะเป็นมิตรกับเราหรือเขารู้สึกว่าเขาจะทำตัวกับเราไม่ถูกเราก็ถือว่าอาจจะเป็น foe นะ foe ไม่ใช่แปลว่าสี่นะ foe แปลว่าไม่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 ถูกกันนะเป็นเกือบจะเป็นศัตรูมันกับมันก็ไม่ได้ถึงกับเป็น enemy อะไรอย่างเงี้ย enemy ก็แปลว่าศัตรูนะครับ ก็ ขึ้นรถไปแล้วก็ลงหน้าโรงเรียนเหมือนใน ทุกอย่างเหมือนในหนังเวลาเขาเปิดตัวหนังวัยรุ่นเนาะ ที่จะต้องไปโรงเรียนมัธยมนะคุณเดินเข้าไปเขาก็จะอยู่กันเดินพวกรู้จักกันก็จะคุยกันเดินกัน เปาะแปะไปมาแล้วมันก็จะมีล็อกเกอร์อยู่ในทางเดินทางเดินห้องโถงทางเดินโถงเดินเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า corridor นะครับ ก็จะมีล็อกเกอร์แล้วก็มีคน ไปนู่นนั่นนี่ของเราก็จะมี ทางเอ่อผอ.โรงเรียนหรือเรียกว่า principal เนี่ยมารับเรานิดนึงนะพอเป็นพิธีเขาก็เรียกเราเข้าไปในห้องแล้วก็คุยว่าล็อกเกอร์อยู่อยู่ไหนตารางของคุณคืออะไรแล้วก็พาเราไปที่ library นะครับ library ก็เป็นห้องสมุดเนี่ยเพื่อที่จะไปเจอกับ librarian นะก็เป็นคุณครูประจำห้องสมุดเนี่ยเขาก็จะแจกหนังสือเรียนคราวนี้โรงเรียนที่ผมเรียนเนี่ยมันเป็นโรงเรียน เอ่อรัฐบาลนะครับโรงเรียนรัฐบาลเราก็จะใช้คำว่าเอ่อ public high school ก็ใช้หนังสือเรียนที่ฟรีนะครับแต่ก็มีคนใช้มาแล้วแหละหนังสือเรียนก็จะเป็นหนังสือกับ textbook เล่มหนาๆนะวิชาที่ผมเรียนเนี่ยเดี๋ยววันหลังจะมาแจงที่คร่าวๆที่จำได้ก็วิชาแรกจะเป็น Food Science เคยพูดไปแล้วเนาะแล้วก็มี American History นะครับ Anatomy อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็มีพละมีอะไรชั่วโมงว่าง ที่เคยเล่าไปแล้ว นะก็มันก็ มันก็แปลกเราไม่รู้จักใครเลยนะครับแล้วก็เดินเข้าไปเราก็จะมีเขาก็จะให้เลขล็อกเกอร์มาอ๋อแล้วก็ไปล็อกเกอร์นี้เอาของไปวาง แล้วก็เดินตัวปลิวไปเข้าห้องเรียนที่อยู่ตรงนี้นะก็ต้องรีบเข้าเพราะว่าถ้าเข้าไม่ทันเดี๋ยวก็โดน tardy เดี๋ยวก็พูดไปแล้วนะครับ tardy ก็คืออะไรก็คือมาสายนะที่เมืองนอกที่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องของการเข้าสายอะไรนี่เขา strict มากนะครับไม่มีข้อยกเว้นไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนใหม่คุณจะเป็นนักเรียนเก่าเรื่องของการตรงเวลานะครับภาษาอังกฤษก็เราก็ใช้ว่า punctual นะครับก็แปลว่าตรงต่อเวลาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในวัฒนธรรมที่เอ่อเป็นอเมริกาออสเตรเลียเป็นอังกฤษเนี่ยก็ จะต้อง ตรงต่อเวลาเป็นสำคัญ คราวนี้ เข้าไปเรียนชั่วโมงแรกก็ถามว่าฟังรู้เรื่องไหมก็ไม่รู้เรื่องแต่โชคดีเป็นเรื่องของ food science เราก็เอา อะไรที่มันเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอาหาร เข้าสมอง แล้วก็อะไรที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์เข้าสมองก็เอามาประมวลรวมกันก็จะได้เป็น ความรู้ที่ได้ในวัน แรกนะครับ แต่ชั่วโมงสองเนี่ย American History เนี่ยนะครับหรือ History นะครับถ้าเราออกเสียงมันถูกต้อง เราไม่ออกสตอเยอะ ก็ชั่วโมงประวัติศาสตร์ของอเมริกานะก็เป็นอะไรที่ ไม่ได้มีความรู้อะไรเลย แถมภาษาก็ฟังยากมาก เออนะ ก็เรียนไปผมบอกได้เลยว่าไม่รู้เรื่องหัวทิ่มเลยนะ เวลาก็ยังปรับไม่ได้อะไรก็ไม่ได้แบบนอนแบบแบบจะสลบเอานะครับ เอ่อเวลาที่เราแอบนอนหรืออะไรเงี้ยมัน nap นะเออ เอ็น เอ พี ก็ nap ไปสักหน่อยก็โดนว่าเหมือนกัน เขาไม่มีข้อยกเว้นนะครับใครคิดว่าการที่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนแล้วคุณเป็นคนแปลกหน้าที่คุณไปอยู่อเมริกาเนี่ย นะครับมันตรงข้ามกับเวลาที่เรารับรู้ว่าสมมติมีนักเรียนฝรั่งหัวทอง มาเรียนอยู่ในโรงเรียนมัธยมเมืองไทย เขาทำอะไรเขาก็มีข้อยกเว้นนะทำนี่ไม่ได้พูดอะไรพูดไทยไม่ได้ก็ ก็ก็เป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องน่าเอ็นดูไปแต่สำหรับหัวดำอย่างผมที่ไปอยู่ที่อเมริกาโรงเรียนที่อยู่ แบบไกลๆตัวเมืองเนี่ยนะครับก็ ไม่มีข้อยกเว้นนะครับคุณฟังไม่ออกคุณโดนตักเตือนเลยนะคุณมาหลับคุณมาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ คุณโดน เขา แบบ มันจะต้องมีบทอะไรที่ให้เราจะต้องปรับตัวเยอะมากนะครับคุณไม่คุณไม่ได้เป็นมีทางที่จะเป็นคนที่โดดเด่นได้เลยเขาก็ treat คุณแบบธรรมดาเป็น normal people นะ เออก็ ประมาณนี้นะครับในสิ่งที่ผมเจอนะครับสรุปง่ายๆก็คือว่าเวลาคุณไป แลกเปลี่ยนอาจจะเป็นยุคเก่าบางคนบอกว่ายุคใหม่ไม่เป็นอย่างนี้หรอก มัน มันก็ยังคงมีความเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่เขายัง treat คน หัวดำคนเอเชียเนี่ยที่ไม่ได้มีความพิเศษอะไรหรอกนะครับก็เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องสู้ได้ในภายหลังนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยต้อง ตรากตรำต่อสู้อะไรด้วยกันใช้ทั้งภาษาใช้ทั้งความสามารถใช้ทั้งความรู้อะไรเนี่ยเข้ามานะครับเพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถเข้ากับไม่ได้เป็นคนที่โดดเด่นนะเข้ากับสังคม ในอเมริกัน High School ได้ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันวันหลังนะครับ ก็วันนี้เนี่ยถือว่ายาวพอสมควร สิบ กว่านาทีนะปกติไม่เกิน สิบ วันนี้เกินละนะก็เดี๋ยวเราก็มาฟังกันคราวหน้านะครับ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ That's it for today. Bye bye.